สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Xwythailand อีกแล้วนะครับ เป็นประเด็นกันอีกแล้วนะฮะในโลกของดราม่านะฮะมีการโวยคนรับหิ้วพิซซ่านะฮะสั่งทีเป็น หนึ่งร้อย ถาดนะฮะควรเห็นใจคนอยากมากินจริงๆ แม้ร้านไม่ได้กำหนด limit นะฮะแต่ควรมีจรรยาบรรณในอาชีพนะครับโวยคนรับหิ้วพิซซ่านะสั่งทีเป็น หนึ่งร้อย ถาดชี้ ควรเห็นใจคนอยากไปกินจริงๆ แม้ร้านไม่ได้กำหนด limit แต่ควรมีจรรยาบรรณในอาชีพนะครับ กลายเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจในช่วงนี้นะฮะสำหรับบรรดาร้านพิซซ่าที่ต่างออกโปรราคาถูกกันมาจำหน่ายลูกค้านะฮะจนได้รับความสนใจเป็นจำนวนมากนะฮะหลายคนนะฮะต้องมาต่อคิวนะฮะรอซื้ออย่างไรก็ตามนะฮะเมื่อ feedback ดีทำให้มีเหล่าพ่อค้าแม่ค้านะฮะเปิดรับหิ้วกันนะฮะหัวหมอนะครับกันเป็นจำนวนมากโดยมีสนนราคานะฮะรับหิ้วที่ถาดละ ห้าสิบ บาทนะครับถาดต่อไป สิบถึงยี่สิบ บาทนะครับ ซึ่งทำให้นะฮะผู้ที่ต้องการมากินพิซซ่าจริงๆเนี่ยต้องกุมขมับกันเลยนะฮะเพราะยอดรับหิ้วนะฮะบางสาขานั้นมีจำนวนมากจนต้องคอยเป็นเวลานานนะฮะสมาชิกกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคนะฮะท่านหนึ่งโพสต์ข้อความระบายว่า เรียนคนรับหิ้วคุณควรมีจรรยาบรรณในอาชีพนะฮะพอร้านไม่ได้กำหนด limit ก็ไม่ได้แปลว่าคุณสั่งเป็น หนึ่งร้อย ถาดนะฮะอยากให้คุณเกรงใจและเห็นอกเห็นใจคนอื่นๆด้วยนะฮะขอความร่วมมือพวกคุณตระหนักถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นพนักงานหน้าร้านก็ได้โดนลูกค้าท่านอื่นวีน คุณมีเงินจ่ายค่าหิ้วได้ คุณควรที่จะซื้อในราคาปกตินะ ไม่ใช่มาแย่งลูกค้าที่ตั้งใจมาสั่งเองและรอคิวเองนะฮะ แล้วก็มีคอมเมนต์นะฮะจากคนมาแสดงความคิดเห็นกันนะครับ เขาบอกว่าทุกวงการนะฮะบางคนเขาก็บอกว่าควรมีหนึ่งต่อหนึ่งได้แล้วนะฮะอีกคนนึงเขาก็บอกว่าจริงสั่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือว่า ยี่สิบ ต่อคนบ้าหรือเปล่าปล่อยไปได้ยังไงไม่เห็นใจคนอื่นเลย เราสั่งสองถาดตั้งแต่เที่ยงเมื่อวานตอนนี้ยังไม่ได้เลยนะฮะอีกคนนึงก็บอกว่าอย่าไปยอมกันลดอีกลดอีกนะฮะอีกบางคนก็บอกว่ามารยาทไม่มีการศึกษาเนี่ยไม่ได้ช่วยนะฮะอีกคนก็บอกว่าคิวยาวมากๆนะฮะอีกคนนึงก็ฮาๆนะฮะมาบอกว่ารอชม เค เอฟ ซี นะครับอีกคนก็บอกว่าคนละกล่องชิ้นต่อไปเข้าแถวใหม่ยุติธรรมนะฮะอันนี้ก็เป็นประเด็นของโลกดราม่านะฮะที่แอดเนี่ยนำมาฝากนะครับขนาดพิซซ่าธรรมดาธรรมดาเนี่ยยังทำให้เกิดเป็นประเด็นดราม่าได้เลยนะฮะเพื่อนๆนะฮะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อประเด็นนี้นะครับมาบอกแอดกันได้นะครับยังไงวันนี้แอดลาไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจของเราด้วยนะครับถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตเรื่องราวดีๆให้ใหม่นะครับสำหรับ Xwythailand นะครับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ